เทศบาลตำบลทับมาจัดกิจกรรม Dementia Café ครั้งที่ 25 มุ่งส่งเสริมสร้างเครือข่ายสัมพันธภาพของครอบครัว และผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 ที่บริเวณร้านอาหารเพลินตา ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นางศิโรรัตน์ เวหน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดโครงการสร้างเครือข่าย และสัมพันธภาพของครอบครัวและผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม ผ่านกิจกรรม Dementia Café ครั้งที่ 25 ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์บริการและฟื้นฟูสำหรับผู้สูงอายุในชุมชน เทศบาลตำบลทับมา หรือ Day Care Center ในครั้งนี้ มีนายสุทิน แก้วประถม นายกเทศมนตรีตำบลทับมา น.ส.เรวิยา ขจิตเนติธรรม ปลัดเทศบาลตำบลทับมา พร้อมคณะเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลทับมา ภาคเอกชนร่วมเป็นเกียรติด้วย โดยโครงการดังกล่าว ได้มีการนำผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมร่วมกิจกรรมร้องเพลง ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว เพื่อช่วยฟื้นฟูสมองกระตุ้นความจำและสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินสันทนาการ ผ่อนคลายความเครียดและกิจกรรมประเมินสุขภาพ และเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กิจกรรมผ้าไทย ใส่ให้สวย งดงาม แต่งหน้าแต่งตัวอย่างไรสวยสมวัยสดใส หัวใจแซบ โดยทีมงานผศ.ดร.ณัฐพัฒน์ สโรบล อาจารย์ประจำคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่งตัวสวยงามถ่ายรูปพร้อมครอบครัว ให้ผู้สูงอายุได้เก็บรูปถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เสริมสร้างให้ความรู้ผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพื่อเพิ่มความเข้าใจการดูแลอย่างถูกวิธี และการพบปะพูดคุยระหว่างผู้ดูแลและครอบครัว เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน และสร้างเครือข่ายสนับสนุน สร้างสัมพันธภาพของครอบครัวและผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมดังกล่าว ด้านนายพิชนันท์ ดำรงทิพย์รัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์บริการและฟื้นฟูสำหรับผู้สูงอายุในชุมชนเทศบาลตำบลทับมาหรือ Day Care Center กล่าวว่า โครงการ Dementia Café ของเทศบาลตำบลทับมาจัดขึ้น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม รวมถึงผู้ดูแลและคนในครอบครัวสามารถรับรู้ปัญหาและความต้องการของผู้สูงอายุ พร้อมทั้งมีโอกาสร่วมกิจกรรม เพื่อผ่อนคลายความเครียด และสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมต่อไป